คดีตั้งกี่ร้อยคดีที่เขาทำเอาไว้ ฉันไม่เห็นว่าตำรวจหน้าไหนสักคนนะจะจัดการเขาได้
แต่ถ้ามัวแต่กลัวนั่นกลัวนี่เมื่อไหร่ถึงจะปราบคนพาลได้ล่ะ ยังไงฉันก็อยู่ข้างเธอนะ เธอไม่ต้องกลัว
ฉันขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
คุณลุงครับ
ฉันเคยเตือนกันแล้วใช่ไหมเรื่องเหล้า เวลาแกเมาแกชอบก่อเรื่องเดือดร้อน เหมือนตกเป็นทาสของมัน แกไม่มีสติเลยหรือยังไงอะพยอง
คือ ผมขอโทษครับ
ที่ฉันไม่วางใจแกรับผิดชอบงานใหญ่เนี่ย ก็เพราะฉันเห็นว่าแกเป็นหลานฉัน แต่แกก็ไม่เคยโตขึ้นเลย แกจมอยู่กับเหล้า จมอยู่การพนัน จมอยู่กับความระยำตำบอล แกเคยรู้บ้างไหมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนก่อนแล้ว เมืองเรามีการเปลี่ยนแปลง ต้องทำธุรกิจคนต่างชาติ แต่แกก็ยังทำตัวเป็นไอ้กุ้ยสารเลวที่เรียนอะไรก็ไม่เคยจบ แล้วอย่างเงี้ยจะให้ฉันไว้วางใจให้แกรับผิดชอบเมืองนี้ได้ยังไงวะ ฮะ
คือ ผม
ที่ฉันเรียกแกมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเงินเดือนนะ แต่เป็นเรื่องของตัวแกเอง ถ้าแกไม่ปรับปรุงตัว ฉันจะปลดแกออกจากตำแหน่งผู้จัดการเมืองนี้
คุณหยองครับ ทำไมในเมืองทำกับคุณพยองอย่างนี้ล่ะครับ ทำอย่างคุณพยองเนี่ยเป็นแค่คนงาน ไม่มีความสำคัญเลยว่าเป็นหลานหรือว่าที่นั่นเลยนะครับ
ถ้ามันกล้าปลดกูออกจากตำแหน่งแล้ว
กูจะล้างเหมืองนี้ให้ลาบเป็นหน้ากอง
คุณทวินวิกาคะ คือ ดิฉัน ตัดสินใจแล้วนะคะ คือ ดิฉันจะไม่แจ้งความค่ะ แต่ คุณต้องช่วยตักเตือนคุณพยองให้หน่อยนะคะ
ได้ ฉันดีใจนะที่เธออยู่ เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคนน่ะ เราต้องระวังตัว และฉันจะบอกพี่พยองให้มาขอโทษเธอ
ขอบคุณมากนะคะ
ไปกันนะ
ค่ะ
คุณหนูน่าจะไล่แม่เอื้อมเดือมเอื้อมดาวจากเหมืองนะคะ อยู่ก็จะก่อแต่ความวุ่นวายไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องเพศ คุณหนูน่าจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ก่อนที่จะลามไปพายุใหญ่โตเดี๋ยวจะยุ่งค่ะ
ฉันจะพิจารณาตามความถูกผิด เราคงไล่ใครออกโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
น้องหนูให้เถินไปตามพี่อะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
นั่งลงก่อนสิคะพี่พยอง
<laughs> หลังเนี้ยน้องหนูดูซุบๆนะ ก็เห็นบอกว่าไม่เป็นไรแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
หนูพูดกับเอื้อมเดือนแล้วนะคะ เอื้อมเดือนเขาตกลงใจว่าเขาจะไม่แจ้งความกล่าวโทษพี่พยอง แต่อย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ เพราะมันทำให้ภาพพจน์ของเหมืองนี้ และก็ตัวของพี่พยองเองเลวลงในสายตาผู้กององอาจ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พี่พยองควรจะไปขอโทษเอื้อมเดือน
จะให้พี่เนี่ยเหรอ ให้พี่ไปขอโทษผู้หญิงพันนั้นเหรอ
เอื้อมเดือนเขาจะเป็นผู้หญิงชนิดไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ แต่หนูว่าเขาคงจะไม่ง่ายดายกับผู้ชายทุกคนละมั้งคะ ไม่อย่างนั้น พี่พยองต้องใช้วิธีปลุกปล้ำเขาทำไมกันคะ จริงไหมคะ
น้องหนู น้องหนู
หนูคุณหนูคะเป็นอะไรคะ
คุณพยองครับ อาการอย่างเงี้ย แถวบ้านผมเขาเรียกว่า
คุณหนูคะคุณหนู เป็นยังไงบ้างคะคุณหนู เป็นยังไงคะคุณยังชั่วกันยัง คะคุณหนู คุณหนูก็ยังช่วยคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะคุณหนูนะคะ อ่ะเอ๊ะ จะต่อมาทำอะไรแถวๆนี้คะเนี่ย เจ้าคนนี้ขยันจริงๆเลย เสียแต่ต้องคอยตามให้มันลดลาความสอดรู้สอดเห็นลงบ้าง ไปพักกันค่ะคุณหนูไปค่ะ ค่อยๆนะคะ
ไอ้ต่อ เอ็งมายืนทำตัวเสาไฟฟ้าแถวนี้ทำไมวะ จะบอกให้นะเว้ย คุณพยองอ่ะเขาไม่ชอบให้ใครมายืนมองทิวทัศน์แถวนี้นะเว้ย
ก็ ท้องฟ้ามันสวยดีนะพี่
มันสวย
ครับ
มึงก็ไปยืนมองที่อื่นดิวะ จะบอกให้นะเว้ย ที่ตรงเนี้ย ยืนแล้วมองขึ้นไปเนี่ย มันเห็นหน้าต่างห้องคุณหนูพอดี คุณพยองเขาไม่ชอบ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณหนูไม่สึก แต่ห้ามเว้ย
แปลกนะพี่ คุณหนูกับคุณพยองไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ทำไมต้องห้ามด้วย
ก็ห้ามสิวะ จะบอกให้นะเว้ย ยังไงซะ คุณหนูก็คงจะพ้นคุณพยองไปไม่ได้หรอกเว้ย คุณหนู เหมืองที่นี่ <laughs> คุณพยองคงไม่ปล่อยให้หลุดมือหรอกนะเว้ย ไป แล้วอย่ามายืนมองอีกนะเว้ย
พี่พยองขอโทษเอื้อมเดือนหรือยังคะ
ยัง มันจำเป็นด้วยเหรอ
นี่เรื่องนี้ยังไม่จบอีกเหรอลูกฮะ พ่อนึกว่ามันจบไปแล้วซะอีก เพราะว่า ต่างคนต่างแล้วกันไปกันแล้วกันนะ
เหมือนเรื่องที่มีผู้หญิงผูกคอตายใช่ไหมคะ
นี่อะไรกันน้องหนู น้องหนูรื้อฟื้นเรื่องที่มันจบไปแล้วตั้ง10 กว่าปีมาแล้วนะ
แต่ความสูญเสียมันยังอยู่ค่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรคะถ้าคุณพ่อรักหนูแต่คุณพ่อเหยียบย่ำผู้หญิงทั้งโลกอะ สิ่งที่คุณพ่อทำมันก็เหมือนกรรมเวรที่หนูต้องชดใช้ หรือคุณพ่อกับพี่พยองจะปฏิเสธคะ ว่าไม่ได้ฆ่าพ่อแม่เขา ไม่ได้ทำให้น้องสาวเขาต้องผูกคอตายอะ
นี่มันอะไรเนี่ย เรากำลังพูดถึงใครกันเนี่ย
พี่พยองไม่เคยสูญเสียนี่ค่ะ ความเคยชินมันทำให้พี่ทำกับผู้หญิงในเหมืองเนี่ยทุกคนเหมือนกับผักเหมือนหญ้า ไปขอโทษเอื้อมเดือนเถอะค่ะ เปลี่ยนพฤติกรรมสมัย ไม่งั้นมันคงมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ต้องผูกคอตาย เหมือนกับหลายๆคนในเมืองเนี่ย
เปิดหน่อยได้ไหม รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
ขอโทษ พอใจยัง
เฮ้ยนั่นไม่ได้ต่อนี่หว่า
ใช่ครับคุณพยอง
มาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย ดูมันดิ เฮ้ย มึงมาทำอะไรแถวนี้วะให้ต่อ ถ้าทางไอ้นี่แปลกๆนะ ตั้งแต่ที่ข้าจะปั้มยันขึ้นเดือนแล้ว ฮะ
อ๋อ วันนั้น คุณพยองเมามากไงครับ ผมเลยต้องเข้าไปขวางไว้ไม่งั้นเรื่องนี่ใหญ่มากเลยนะครับ แค่นี้คุณทวินวิกาก็โกรธเอาเป็นเอาตายอยู่แล้วครับ ผู้หญิงเนี่ย ถ้ามีฝีมือ ไม่ต้องใช้บทเจ้าชู้ยักษ์ก็ได้
ไอ้ต่อ เอ็งด่าคุณพยองว่าไม่มีฝีมือไงวะ ฮะ
เปล่านะพี่เฉิน